คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีนะครับ เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับ ลาวพัฒนานะครับประจำวันศุกร์ที่สามสิบนะครับมกราคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับส่งท้ายเดือนมกราคมนะครับหลังจาก เอฟ ซี พี่น้องได้มีความโชคดี คอมเมนต์เข้ามานะครับอยากชมแนวทางเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรัก สำหรับ เอฟ ซี มิตรรักที่ชมสูตรจากทางช่องแอดคิม นำโชคพารวยนะครับ ก็ มาได้เน่งบนล่างนะครับ สำหรับแนวทางนะผมวันที่ยี่สิบแปดนะครับผมเก้าสามนะครับเม็ดเดียวสามเจาะสามเก้าเก้าสามนะครับสี่สามสามสี่นะครับบนล่างนะครับใครที่อยู่ในบ้านนะครับสุขเกษมเปรมปีนะครับเพราะว่าแอดส่งเข้าในบ้านนะครับผมสำหรับ แนวทางนะครับ ตัวเด่นสามตัวรับรองพลาดยากนะครับผมสำหรับถ้าเป็นหกตัวนี่จะพลาดน้อยนะครับมาทั้งสี่สามมาทั้งเก้าสามเม็ดเดียวสามนะครับสำหรับสูตรของแอดคิมนำโชคพารวยก็ยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่โชคดีนะครับก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมเลขสูตรนะครับก็ต้องรอก่อนนะครับเดี๋ยวแอดข้อขอไขสมองสักนิดหนึ่งนะครับชงเลขธูปบารมีปู่สวงไปพร้อมกันก่อนครับผม
นะครับแอดก็จะขอเอ่ยคาถานะครับผม จะเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยเป็นคาถาพระคดานะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจคาถาขอโชคขอหวยคาถาพระคดาก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีเลขธูปอยากไปจุดเสี่ยงโชคในวันพระนะยิ่งจะดีนะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสังจักรวัตติยสังมหาจักรวัตติยสังพุทธยสังปัจเจกพุทธยสัง อรหันตยสังสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวัติโหนตุเมหัง นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยติตังหุตุหุรุสวาสายะสาธุ ครับผมเลขธูปนะครับผมบารมีปู่ทวดก็ปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินจะของงดใช้เสียงนะครับ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับมาลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีปู่สวงนะครับก็ขอบุญบารมีปู่สวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปจุดในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทางให้พี่น้องรับชมมีโชคมีชัยทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุครับผมเลขธูปบารมีปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นแบบในคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับ ความเห็นอาจแตกต่างกันออกไปนะครับสำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปสำหรับวันนี้ แอดก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอ เอฟ ซี มิรักโชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ